ในยุค 90 เป็นช่วงที่อุตสาหกรรมต่างๆ เข้าสู่ยุครุ่งเรืองไม่ว่าจะเป็นแนวเพลง ภาพยนตร์ การแต่งตัว แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันนั่นก็คือรถจักรยานยนต์ ในช่วงเปลี่ยนผ่านจากปลายยุค 80 มาสู่ต้นยุค 90 ทางคาวาซากิได้มีการเปิดตัว ZZR 1100 หรือ ZX11 ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 1,053 ซีซี และมีแรงม้าอยู่ที่ 145 แรงม้า ซึ่งเป็นรถ production คันแรกของโลกที่มาพร้อมกับระบบ ram air นั่นจึงทำให้มันกลายเป็นรถมอเตอร์ไซค์4สูบเรียงแบบ production ที่ทำความเร็วได้มากที่สุดในโลกณเวลานั้น โดยทำความเร็วสูงสุดไว้ที่ 283 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ ZX11 เปรียบเสมือนรถสุดเทพในยุคนั้นที่ชาวสองล้อต่างให้การตอบรับที่ดี เพราะเป็นรถที่เทคโนโลยีค่อนข้างจัดเต็ม และมีรูปโฉมที่สวยงาม มีความแหลมคม โค้งมน เมื่อเทียบกับรถคันอื่นที่ออกแบบมาเน้นเหลี่ยมสัน ซึ่ง ZX11 ก็อยู่กับกองอวยมาได้ 6 ปี จนกระทั่งปี 1996 สุดยอดรถมอเตอร์ไซค์จากทาง Honda ก็ได้ถือกำเนิด นามว่า CBR 1100XX Super Blackbird รถคันนี้เรียกได้ว่ามันคือรถที่เป็นความตั้งใจของทาง Honda ที่อยากจะสร้างรถ production ที่เร็วที่สุดในโลก โดยชื่อ Blackbird นั้นมีที่มาจากเครื่องบินรุ่น Lockheed SR-71 Blackbird ซึ่งเป็นเครื่องบินไอพ่นที่เร็วที่สุดในตอนนั้น โดย Blackbird นั้นมันมากับเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 1,137 ซีซี ที่ให้กำลังถึง 164 แรงม้า ซึ่งมันก็สามารถโค่นล้มเจ้าถนนของตอนนั้นอย่าง ZX11 ได้สำเร็จ โดยการทำความเร็วสูงสุดที่ 287 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยช่วงนั้นได้มีนิตยสารหลายเจ้าที่มีการทดสอบเจ้า Blackbird ซึ่งก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่แหละมันคือสุดยอดรถที่จะมาต่อกรกับ ZX11 ในขณะที่ 2 ค่ายรถมอเตอร์ไซค์ยักษ์ใหญ่กำลังฟาดฟันกันด้วยความเร็ว กลับมีหนึ่งค่ายที่คอยเฝ้าดูอยู่ในเงามืดและรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมนั้นมาถึง และในปี 1999 ตำนานสุดยอดซูเปอร์ไบค์ก็ได้ถือกำเนิด ซูซูกิได้ประกาศเปิดตัว GSX 1300R หรือไฮยาบุสะ โดยไฮยาบุสะนั้นถูกตั้งชื่อตามนกเหยี่ยวเพเรกิน ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นจะเรียกนกเหยี่ยวนี้ว่าไฮยาบุสะ ซึ่งเป็นนกที่มีความเร็วสูงที่สุดในโลกตัวหนึ่ง และมีพละกำลังที่มากอีกด้วย แต่ในอีกความหมายหนึ่งเจ้านกเหยี่ยวไฮยาบุสะนั้นมักจะกินนกตัวเล็กๆเป็นอาหาร ซึ่งก็หมายความว่าไฮยาบุสะนั้นมันเกิดมาเพื่อกินนกน้อยอย่างแบล็คเบิร์ดนั่นเอง เรียกได้ว่าความหมายลึกซึ้งจัดๆซึ่งแน่นอนว่าเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 1,299 ซีซี 173 แรงม้า มันสามารถพานกเหยี่ยวตัวนี้ทะยานไปได้ถึง 312 กิโลเมตร และกลายเป็นรถมอเตอร์ไซค์ production ที่เร็วที่สุดในโลก และเป็นรถ production คันแรกที่วิ่งได้เกิน 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่ซูซูกิขึ้นสู่เจ้าแห่งความเร็ว ทาง Honda ก็ได้มีการอัปเดตเพิ่ม ram air ให้เจ้า Blackbird แต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะไฮยาบุสะได้ ส่วนทางคาวาซากิได้เปิดตัว ZX12 และมีเป้าหมายว่าจะทำลายสถิติความเร็วที่ 200 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง
ただひたすらアクセルを開ける一方。
ซึ่งพอมีการแข่งขันทางด้านการพัฒนารถเกิดขึ้น นอกจากค่ายผู้ผลิตแล้ว ทางผู้ใช้งานก็เริ่มมีการประลองความเร็วบนถนนสาธารณะมากขึ้น และเมื่อตัวรถที่แรง บวกกับความเร็วที่ทำได้อย่างมหาศาล ก็จะมีกลุ่มคนที่ใช้ความเร็วเหล่านั้นโดยไม่สนใจคนใช้ถนน ยิ่งเร็วก็ยิ่งอันตราย โดยในหลาย ๆ ประเทศถึงกับเรียกมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์ไบค์พวกนี้ว่าเครื่องจักรสังหาร ซึ่งอุบัติเหตุทางมอเตอร์ไซค์80%ของยุโรปตั้งแต่ช่วงยุค 90 มาจนถึงต้นปี 2000 มันก็มักจะเป็นอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์ไบค์ทั้งสิ้น และพอทางคาวาซากิประกาศว่าจะทำให้รถของตัวเองทำลายสถิติที่ความเร็ว 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็มีหน่วยงานหลายภาคส่วนที่ค่อนข้างจะเป็นห่วง เพราะนอกจากคาวาซากิแล้วก็ยังมีอีกหลายค่ายที่พร้อมจะทุบสถิติของตัวเอง ซึ่งดูแล้วก็คงจะเป็นผลเสียให้กับคนใช้ถนนทั่วไปแน่ๆ จึงได้มีการหารือกันในหน่วยงานรัฐและบริษัทผู้ผลิต ในปี 2000 ตอนที่ ZX12 ได้เปิดตัวชาว biker ต่างก็เฝ้ารอว่าปีศาจตนใหม่นี้มันจะสามารถโค่นล้มแชมป์เก่าอย่างฮายาบุสะได้หรือไม่ หรือมันจะทำความเร็วได้ที่เท่าไหร่ แต่พอถึงเวลาเปิดตัวมันกลับถูกล็อกความเร็วไว้ที่ 299 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจะไม่สามารถทำความเร็วได้เกิน 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเกิดอะไรขึ้น แต่มีสำนักข่าวรายงานว่ามีคนจากทาง BMW บินไปหารือกับค่ายรถมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่น ว่าอยากจะประชาสัมพันธ์รถเรื่องภาพลักษณ์อื่นมากกว่าจะมัวแต่โฆษณาเรื่องความเร็วเพียงเดียว เพราะยิ่งมีการโปรโมทเรื่องความเร็วมากเท่าไหร่ก็จะเป็นผลเสียต่อคนที่มองวงการ2ล้อมากยิ่งขึ้น ทางค่ายยุโรปและค่ายญี่ปุ่นจึงมีการทำข้อตกลงเพื่อไม่ให้รถของพวกเขาใช้ความเร็วได้เกิน 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือที่เรียกว่าข้อตกลง Gentleman Agreement นั่นเอง จึงทำให้สงครามความเร็วได้ยุติลง ซึ่งในช่วงแรกทั้งซูซูกิและคาวาซากิก็ไม่อยากที่จะยอมรับกับข้อตกลงนี้เท่าไหร่ จะมีก็แต่ Honda ที่ออกมาบอกว่าพวกเขายอมรับในข้อตกลงนี้ จะสังเกตได้เลยว่าแนวทางการพัฒนารถของ Honda หลังจากยุค 2000 เป็นต้นไป เขามักจะสร้างภาพลักษณ์ว่าเป็นค่ายรถที่เน้นขับขี่ปลอดภัย ในปี 2006 ทางคาวาซากิก็ไม่ยอมแพ้ที่จะสร้างรถที่เร็วที่สุดในโลก และได้เปิดตัว ZX14 แต่จากข้อตกลงที่ทำไว้ ZX14 จึงใช้ความเร็วได้ไม่เกิน 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ความฉลาดของทางคาวา ก็เน้นพัฒนาไปที่ความเร็วสูงสุดนั้นมาไวขึ้นนั่นเอง ลองสังเกตกันดูไหมครับ รถซูเปอร์ไบค์ 1,000 ซีซียุคนี้แค่เกียร์ 1 เกียร์เดียวก็สามารถทะยานความเร็วไปได้ถึง 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจากการที่มันถูกจำกัดความเร็วไป ทางค่ายก็หันมาพัฒนาเรื่องแรงบิดแทน หลังจากที่มีการทำข้อตกลงไว้หลายปี ก็ได้มีค่ายรถจากอิตาลีค่ายหนึ่งบอกว่าข้อตกลงอะไรกันเนี่ยมันไร้สาระมาก ถ้าพวกนายไม่ทำเราจะทำมันเอง โดยในปี 2007 ทาง MV Agusta ก็ได้เปิดตัวรถ F4R รถซูเปอร์ไบค์4สูบ 1 ลิตรตัวแรงที่ไม่สนข้อตกลงอะไรทั้งนั้น ซึ่งมันทำความเร็วได้ถึง 310 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อมาก็ได้มีอีกหนึ่งค่ายผู้ผลิตที่ได้ละเมิดข้อตกลงนี้เหมือนกัน ซึ่งพูดแล้วก็เหมือนตลกร้าย แต่ค่ายที่ละเมิดกฎนี้อีกค่ายนึงคือ BMW ค่ายที่เป็นผู้ผลักดันกฎ Gentleman Agreement ด้วยตัวเอง ซึ่งวิธีการค่อนข้างจะแสบใช้เล่นสำหรับ BMW S1000 RR นั้น เมื่อความเร็วรถหยุดอยู่ที่ 299 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว ตัวเลขจะไม่ไปต่อถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ความเร็วจริงๆที่ทำได้นั่นคือ 303 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่ค่ายญี่ปุ่นหรือค่ายอื่นๆนั้นพอถึงความเร็วที่ 299 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กล่องจะตัดรอบไม่ให้ความเร็วไปได้มากกว่านี้ และค่ายดูกาติก็เอาเขาด้วยเช่นกันกับพานิกาเล่อาร์เมื่อดูแล้วเหมือนว่าจะมีแต่ค่ายรถฝั่งยุโรปทั้งนั้นที่ไม่ทำตามข้อตกลงที่พวกเขาเป็นคนเริ่มไว้ คุณอาจจะเริ่มสงสัยว่าแล้วทำไมรถญี่ปุ่นยังล็อกความเร็วที่ 299 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ล่ะ นั่นก็เป็นเพราะทางรัฐบาลเห็นว่าพอมีข้อตกลงเหล่านี้แล้วมันช่วยให้ลดอุบัติเหตุได้จริงๆ หลายค่ายจึงไม่ละเมิดกฎพวกนี้ แต่ในปี 2015 ตำนานตัวใหม่ปีศาจแห่งค่ายยักษ์เขียวก็ได้ถือกำเนิด สมญานาม Ninja H2R ซึ่งมันเป็นรถปีศาจที่มาพร้อมกับขุมกำลัง 310 แรงม้า และสามารถทำความเร็วได้มากถึง 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรียกได้ว่ามันกลายเป็นที่พูดถึงในชั่วข้ามคืน แต่มันก็เป็นรถที่สร้างมาเพื่อความสนุกของคาวาซากิเท่านั้น ทั้งค่ายจึงเปิดตัว Ninja H2 ที่สามารถขายได้แบบถูกกฎหมาย และยังล็อกความเร็วตามข้อตกลง Gentleman Agreement อยู่ แต่ก็ใช้หลักการแบบเดียวกับ BMW ก็คือกล่องจะล็อกแค่เลขที่หน้าจอ แต่ความเร็วจริงๆนั้นสามารถไปได้ถึง 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามที่คาวาซากิเคยหวังไว้ในตอนที่สร้าง ZX12 นั่นเอง ผ่านมา 20 กว่าปี ข้อตกลง Gentleman Agreement ก็ยังคงอยู่ไม่หายไปไหน รถสปอร์ตหลายๆค่ายก็ยังคงให้ความสำคัญกับข้อตกลงนี้อยู่ แต่ก็แค่ในด้านเทคนิค ซึ่งความเป็นจริงทางค่ายผู้ผลิตนั้นทำรถมาให้วิ่งได้เกิน 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่แล้ว และรถแต่ละรุ่นในช่วงปี 2015 ขึ้นมาต่างก็ใส่ออปชั่นเรื่องความปลอดภัยของผู้ขับขี่มาให้อย่างจัดเต็ม และผู้พัฒนาต่างก็มาเน้นที่เทคโนโลยี และรถที่ให้ชาวสองล้อเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง สุดท้ายนี้การใช้ความเร็วที่มากเกินกฎหมายกำหนดนั้นเป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำกันอยู่แล้ว เพราะคนที่เดือดร้อนไม่ใช่แค่ตัวคุณเอง แต่คือคนอื่นที่ต้องมาใช้ถนนร่วมกัน ใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวังขับขี่ปลอดภัยด้วยความห่วงใยจาก Auto Street